ค้ามาอุดหนุนเยอะ แล้วเปิ้นก็อู้ถึงว่าป้อก๊าแม่ก๊าบริการดี แล้วก็ใจดี อู้กันเองค่ะ
อ๋อ ลูกค้าเปิ้นเป๋นปี้น้องกั๋น นัดกั๋นจักจวนกั๋นมาผ่อรถนะครับ เฮายืนอยู่กับปี้ไก่กับน้องทรัพย์ สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
เป๋นไปเป๋นมาคือเปิ้นเป๋นปี้น้องกั๋น เป๋นญาติกั๋น บ้านอยู่บ้านเดียวกั๋นครับ อยู่คนละซอยไปไหน <laughs> นะครับ เปิ้นก็เลยปากั๋นมาจักจวนกั๋นมาผ่อรถก่อนนะครับ มาลองขับมาถูกใจ๋ แล้วเปิ้นปาช่างมืออาชีพ มือชำนาญก๋านเลยครับ ตรวจสอบสภาพทุกจุด ทุกอณูเลยว่ารถสมบูรณ์แต๊ เฮาได้เปลี่ยนรายละเอียดต่างๆ กับตั๋วรถ ก็คือวันมาผ่อรถกับวันมาฮับรถครับ ตรงต๋ามตี้อู้กั๋นหมดเนาะ ปี้ไก่ น้องทรัพย์เนาะ ครับ อ่ะ แม่ลองถามว่าเป๋นไปเป๋นมาอะหยังจะใดพ่องไงเนี่ย
ค่ะ เป๋นจาใดก็เจ้าถึงหลายตี้เนาะ จังหวัดน่านนี่มีเต็นท์รถหลายตี้ แต่เป๋นจาใดก็ว่าถึงมาชอบตี้รถบ้านครอบครัวยนตรการนี่เจ้า
คือติดตามเพจเจ้า
สามารถ
แล้วก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะ แล้วเปิ้นก็อู้ถึงว่าป้อก๊าแม่ก๊าบริการดี แล้วก็ใจดี อู้กันเองค่ะ
อ๋อ
โอ้ เจ้า อันนี้ปี้ไก่เนาะ เฮามาฟังเสียงน้องทรัพย์พ่อง บ่าวหล่อว่าจะใดครับ
บ่าวหล่อของเฮา
ก็ปี้เขาก็แนะนำมาร้านนี้นะครับ อ๋อ มาแต่เขาครับ
อ๋อ ครับ เป๋นญาติปี้น้องกั๋น แนะนำมาแล้วก็มาตวยกั๋น มั่นใจ๋ไว้วางใจ๋เฮาเนาะ แล้วก็เฮาก็บ่ทำหื้อผิดหวังแน่นอน
ถูกต้องเนาะ ครับ ก็คือเปิ้นจักจวนกั๋นมาละว่าคุณภาพของเฮาดีแค่ไหน ทุกอย่างมันต้องใจ๊เวลา หรือใจ๊กำบอกเล่า หรือคำบอกต่อจากคนซื้อหลายๆ คน ตี้เปิ้นว่าแนะนำว่าร้านตี้นี่ดี และลูกค้าเปิ้นถึงเลือกตัดสินใจ๋มาซื้อกับร้านเฮานะครับ วันนี้ปี้ไก่เปิ้นผ่อเป๋นเงินสดไว้ อ่ะ เดี๋ยวเฮาปาไปผ่อรถของปี้ไก่ก่อนว่าตี้เปิ้นมาผ่อวันเนี้ยเป๋นรถรุ่นอะหยังนะครับ อ่ะ ไปครับ เดี๋ยวเจอน้องทรัพย์ เจอน้องแม่พร้อมกั๋นเลย <laughs> นะ มาตวยกั๋นสองคน ผู้บ้านเอามา วันนี้จัดไปสองคันนะครับ ส่วนของปี้ไก่จะเป๋นคันนี้เลย โตโยต้า วีออส ปี๋ 2011 เกียร์ออโต้นะครับ เปิ้นจ่ายเป๋นเงินสดมาหื้อป้อก๊าเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับ สภาพตั๋วรถปี้ไก่เป๋นจะใดพ่องครับ
น้องทรัพย์อยู่กับปี้นี่
ดีเจ้า เสียง เสียงนิ่งเยอะ
ครับ
แอร์เย็น
ครับ
ตามตกลงกั๋นนะคะ
ของแถมบ่ต้องอู้เถิงเนาะ ไว้หื้อลูกค้าตี้เปิ้นจะมาเลือกซื้อมาคุยกั๋นเอา มาคุยกับป้อก๊ากับแม่ก๊าเอาเนาะ ว่าของแถมเฮาจะแถมหื้อหลายก่อ ลดหื้อหลายก่อ ขออะหยังแถมหื้อแต๊เจ้าตี้เปิ้นว่ากั๋นก่อ นะครับ ออกประตู๋ฮั้วแม้แต่เส้นเดียว ผมฮับประกั๋นหื้อเลยนะ ครับ มีปัญหาอะหยัง ฮับประกั๋นเครื่องยนต์ ระบบเกียร์ ระบบต่างๆ ของตั๋วรถซื้อไปแล้วสบายใจ๋ได้เลยนะครับ ปี้ไก่ใจ๋ดี แล้วรบกวนจะได้บอกต่อจิมเนอะ เจ้า เดี๋ยวหื้อแม่ฝากหื้อปี้ไก่ลองบอก FC ตังบ้านเนี่ย ลองขอหื้อเปิ้นจักจวนนี่เลย มาซื้อรถกับร้านเฮานะครับ
อยากได้รถสภาพดีหรือว่า ก๋านบริการดี เป๋นกั๋นเอง ก็มาร้านยนตรการน่านนี่เจ้า จะได้รถคุณภาพเจ้า
นะครับ คือปี้ไก่ไปผ่อมาหลายตี้แล้วเนาะ
เจ้า
มาผ่อหลายตี้ ปาช่างไปตรวจสอบ บ่เปิงใจ๋เต้าตี้นี่
เจ้า
นะครับ เพราะตี้นี่เฮาเน้นคุณภาพ
ไปดูตี้อื่นเฮาก็บ่กล้าผ่อรายละเอียดเยอะ แต่ตี้นี่บริการตี้ว่าผ่อช่วงล่าง ผ่อสภาพนอก คืออันนี้ทุกอย่างได้เลยเจ้า
เจ้า
คือขอมา ขออะหยังมา ทางร้าน ทางป้อก๊าแม่ก๊าจัดก๋านหื้ออี้โต
เจ้า
ขอผ่อทุกจุดทุก
เจ้า
แห่งของตั๋วรถ เฮาก็บอกว่าผ่อกี่ครั้งเฮาก็ยินดี บ่มีปัญหา บ่มีปัญหา อี้เนาะ เจ้า
เพราะเปิ้นปาช่างมืออาชีพตวยนะครับ
เพราะว่าถ้าเปิ้นสบายใจ๋ เฮาก็สบายใจ๋เนาะ
ครับ ครับ ถูกต้องแล้วนะ ตี้ลูกก๊าตี้เปิ้นปอมีช่างนี่เนาะ หรือปอมีคนตี้เปิ้นปอมีความฮู้ภูมิเรื่องรถ แนะนำมาเลยนะครับ หื้อเปิ้นปาเปิ้นมาจะได้สบายใจ๋ คนซื้อก็สบายใจ๋ ยิ่งคนขายก็สบายใจ๋
แม่น ถูกต้อง เพราะว่าเฮาอยากมอบสิ่งดีๆ ตี้สุดหื้อเปิ้นอยู่แล้วเนาะ
นะครับ อ่ะ วันนี้ขอบคุณปี้ไก่มากๆ นะครับผม ครับ เดี๋ยวจักหื้อแม่ก๊าปั๋นปอนหื้อปี้ไก่ เดี๋ยวพร้อมกั๋นนะเนาะ
พร้อมกั๋น
อ่ะ เดี๋ยวปี้ไก่รออยู่นี่กั๋น เดี๋ยวเฮาไปหาบ่าวหล่อของเฮาแหมกำนึ่งครับ ครับ อ่ะ อยู่กับน้องทรัพย์ เป๋นจะไดพ่องน้องทรัพย์ มาผ่อรถวันนั้น ครับ
วันนั้นก็เช็คทุกจุดเลย
นะครับ ปาช่างมาเหมือนกั๋นเนาะ ช่างคนเดียวกั๋นตวย ช่างคนเดียวกั๋นตวย มาผ่อทุกจุดของตั๋วรถ ได้เช็คตั๋ว เช็คสภาพ เปิงใจ๋รถคันนี้ละ ก็เลยตัดสินใจ๋ ครับ อ่ะ เดี๋ยวแม่ลองถามเปิ้นเนาะว่า สภาพตั๋วรถนี่เนาะ ว่ากั๋นไปละ ประทับใจ๋อะหยังร้านเฮาพ่องกั๋นครับ
ครับ
ว่าเลยครับ
ประทับใจ๋นะครับ ก็รถก็ดูได้ทุกจุดเลยครับ
ครับ
มีหยังก็ถามพ่อค้าได้นะครับ ได้ทุกอย่างเลยครับ
แล้วพอวันฮับรถจริงมาเนี่ย มันตรงต๋ามตี้เฮาอู้กั๋นก่อ แล้วมันสวยงามก่อ ตรงปกก่อครับ
ก็ตรงนะครับ สะอาด ทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยดีนะครับ
ครับ
ครับ ดีขึ้น
ก็ดูแลหื้อทุกอย่างเนาะ ครับ ดูแลหื้อทุกอย่าง วันนี้ก็ขอขอบคุณน้องทรัพย์มากๆ นะครับผม ครับ ตี้ไว้วางใจ๋หื้อรถบ้านครอบครัวยนตรการเป๋นส่วนนึ่ง ได้นำรถสองคัน หื้อส่งกับเปิ้นเป๋นปี้น้องกั๋นตวย เอาไปใจ๊ก็แนะนำจะได้บอกต่อจิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแม่ขอหื้อแม่ก๊าปั๋นปอนหื้อกับลูกก๊าหน่อยเนาะครับ
<laughs> เจ้า วันนี้ก็เป๋นวันดีเนาะ ฤกษ์งามยามดีสุดๆ ตี้สุดละเนาะเจ้า ก็ขอขอบคุณปี้ไก่แหมครั้งกับน้องทรัพย์แหมครั้ง ตี้ไว้วางใจ๋มาหื้อเฮาเป๋นส่วนนึ่งเนาะ รถบ้านครอบครัวยนตรการกล้าการันตีเลยว่าบ่ทำหื้อผิดหวังแน่นอนเนาะเจ้า ฤกษ์งามยามดีวันนี้เนาะ ปี้ไก่กับน้องทรัพย์รับรถของเฮาไปแล้ว ก็ขอหื้อเฮงเฮงเฮง รวยรวยรวย รถขนทองขนความสุข ขนสิ่งตี้ดีๆ เข้ามา มีเงินแล้วก็ขอหื้อมีเงินแหมเนาะ กิจก๋านงานตี้ทำอยู่ บ่ว่าจะเป๋นกิจก๋านงานใด ก็ขอหื้อรุ่งเรือง ปังปังปัง เฮงเฮงเฮง รวยรวยรวยเนาะเจ้า ขอหื้อเงินทองไหลมาเทมาเนาะ ขับขี่ปลอดภัย บ่ว่าจะขับไปขับมาตี้ไหนก็ขอหื้อปลอดภัยทั้งไปและมาเนาะ เงินก็ขอหื้อไหลมากอง ทองก็ขอหื้อไหลมาหาเน่อปี้เน่อ
นะครับ โอเค ขอบคุณปี้ไก่น้องทรัพย์มากๆ นะครับผม สุดท้ายนี้ฝากถึงคนตังบ้านหรือ FC เนอะ อยากได้รถดีรถงาม มาหาป้อก๊านี่ เต็นท์อยู่ตรงข้ามแขวงการทางน่านที่ 2 บ้านผาสิงห์ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านนะครับ รถของเฮาผ่อรีวิวได้เลยนะครับ ผ่อรีวิวจากตี้คนเปิ้นเกยซื้อไป และคนตี้เปิ้นแนะนำบอกต่อว่ารถของเฮาเนี่ยคุณภาพแค่ไหน ออกประตูฮั้วเซ็นเดียว ฮับประกันหื้อเลยเนอะ วันนี้ป้อก๊ากับแม่ก๊าขอบคุณครับผม ครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปส่องกั๋น บ้านเดียวกั๋น ป้อแม่ปี้น้องกั๋น จักจวนกั๋นมาซื้อรถดีกว่า อู้กั๋นแล้ว โอเค ถูกใจ๋ละ ปากั๋นมาเอารถเลยนะครับ วีออส ปี 2011 ครับ ฮอนด้าแจ๊ส ปี 2012 นะครับ งามคนละแบบ ชอบคนละอย่างนะครับ ถูกใจ๋ละ เอาไปเลย นะฮะ ขอบคุณครับผม ครับ ขอบคุณครับผม ครับ ครับ
แต่สุดยอดเจ้า มาจะเอี้ย
ครับ
เอามาเฮาจะได้สบายใจ๋กั๋นเนาะ แต่ปี้เปิ้นก็ดูรถอย่างเก่งเลย ยอมฮับความเก่ง
ละเอียดมาก แม่น ครับ ถูกใจ๋มากเลยนะ เนี่ยนะครับ ได้
เหมาะ
มีปัญหาหยัง แม่น จะได้ก็ตั๊กมาหากั๋นได้
แม่น เพราะว่าเฮาจะได้สบายใจ๋ทั้งสองฝ่ายเนาะ เจ้า
ได้ครับผม ครับ
แม่น แม่น แต่หนูชื่นชม
ชื่นชมครับ
ชื่นชม
โอเค ขอบคุณมากครับผม ครับ ขอบคุณครับผม ที่ไว้วางใจรถบ้านครอบครัวยนตรการของเฮาเนอะนะครับ ส่งมอบเป็นที่เรียบร้อยละ นี่ช่างมืออาชีพของเฮานะครับนี่นะ
สุดยอด
ทุกจุดของตัวรถ ต้องได้รถดีรถงามออกไปเนาะ ช่างเนาะ นี่นะฮะ ได้รถดีรถงามไปละ ได้คุณภาพ จะได้ใจ๊แล้วบอกดีแล้วบอกต่อ โอ้ นี่ครับ ส่งมอบไปแล้ว
นั่น พร้อมกั๋นห้อง
อยู่บ้านนาผา ตำบลอ้ายอาลัยนะครับ อำเภอเวียงสา จังหวัดน่านของเฮานี่เองครับ เป๋นปี้น้องกั๋น เปิ้นว่าคุยกั๋นก่อนดีกว่า คุยกั๋น เอ๊ะ เฮาใค่ได้รถสักคัน จักจวนกั๋นมาผ่อก่อน มาผ่อกั๋น
เออ ตี้นี่นะ
นะครับ
ไปแล้วหนึ่ง
ไปแล้วหนึ่ง ฮอนด้าแจ๊สไปแล้วครับ
อ้าว สองออกเด้อ
เข้าท่านะเนาะ จะดีเนาะ
งามเลย ได้รถถูกใจ๋
ขอกำสามได้ก่อเจ้า
ที่มันอยู่ที่
คุณภาพ
คนรอบๆ
ใช่ ใช่ครับ
ว่าปัจจัยเขา
ครับ พร้อมหรือเปล่า ใช่ ใช่ โอเค ขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยครับผม
เดินทางปลอดภัยเจ้า
ครับ งามตึงกู้ งามคนละแบบ ชอบคนละอย่าง
แม่น
ก็เลยได้รถถูกใจ๋ เอาตี้ถูกใจ๋กั๋นไปละ
งามคนละแบบ ชอบคนละอย่าง รถคนละยี่ห้อ แต่มีสิ่งเดียวตี้เหมือนกั๋น คือได้รถคุณภาพจากเต็นท์รถบ้านครอบครัวยนตรการ
นะครับ ไปใจ๊แน่นอน แม่นครับ นี่ออกประตูฮั้วไปละ ฮับประกันเลย มีปัญหาจริง
นี่
นี่นะครับ วารันตีโดยช่างเลยครับ จริงครับ ครับ เพราะช่างก็น่าจะไปตรวจสอบมาหลายตี้ละ หมายถึงว่า
หลักๆ เลย หลักๆ เลยพุ่งเป้าตรงนี้ก่อน
อ๋อ มาตรงนี้ก่อนนะครับ รถที่นี่ยังไงบ้างครับ ต้องถามช่างก่อนครับ เพราะว่ารถคันหนึ่งช่างเข้ามาสองรอบ ขอเจ้าของเต็นท์บอกว่า ผมขอดูรถ 3 ชั่วโมง อ่ะ 3 ชั่วโมง ดูทุกจุดของตัวรถเลย
คือ
ครับ
บางร้านไม่มีหมก
ไม่มีหมกครับ
คือเราถามถึงสาเหตุตรงเนี้ย
ครับ
อธิบายจนแบบเราเคลียร์เลยอะ
เออ นะครับ
ครับ แต่ถ้าเทียบกับที่อื่นผมไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
แล้วแต่
อ๋อ ใช่ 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 ใช่ครับ มันคือความพึงพอใจเนาะ และก็การตรวจสอบโดยช่างเองอะ ครับ ก็เลยช่างเปิ้นมั่นใจ ได้ลองขับ ได้ตรวจสอบว่า โอเค เปิ้นภูมิของเปิ้นตี้ได้ตรวจสอบว่า โอเค รถคันนี้สมบูรณ์ละ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเองนะครับ วันนี้ขอบคุณช่างมากๆ ครับผมครับ
ขอบคุณอีกครั้งค่ะ